คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน สี่สิบห้า นาที ก่อนอื่นนะครับไปสรุปผลงานตัว วี ไอ พี ที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่ง ก็เซลบอกนะครับก็ปรากฏว่ามีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกสองประตูก็กินเต็มนะครับสามารถทำกำไรให้สมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี ของเราไปได้นะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์ไปที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้ทาง สี่สิบห้า นาทีเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาท ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด ห้า คู่ต่อวันเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจแอดไลน์ไปที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับก่อนจะไปชมรับทัศนะ คู่ วี ไอ พี นะครับผมมี โค้ดส่วนลด ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับท่านที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับก็แคปรูปหน้าจอที่ผมขึ้นให้ณตอนนี้ไปติดต่อที่ ไลน์ แอดมิน แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ เพื่อขอรับส่วนลด ห้าสิบ บาทในการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ พาไปชมเกมไอร์แลนด์เหนือนะครับ พรีเมียร์ลีก หรือไอร์แลนด์เหนือดิวิชั่นหนึ่ง ลงแข่งขันเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นการพบกันระหว่างลินฟิลด์ เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาริกเรนเจอร์ เจ้าบ้านนะครับลงแข่งขันไปแล้วหกนัดชนะชนะสามเสมอสามแพ้ศูนย์ได้สิบเสียสี่มีสิบสองแต้มอยู่อันดับที่ห้าของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับลงแข่งขันไปแล้วเจ็ดนัด ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สอง ได้เก้าเสียหก มีสิบสามแต้มอยู่อันดับที่สี่ของตาราง สถิตินะครับ head to head สิบครั้งหลังสุดที่เคยพบกันนะครับเป็นฝ่ายเจ้าบ้านชนะถึงแปดครั้งเสมอหนึ่งและก็แพ้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็สามารถการันตีการมีสองประตูแพ้ได้ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรามาดูราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกนะครับ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ให้ทีมเยือน ปัจจุบันนี้ราคาแฮนดิแคปได้มีการไหลไปให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งนะครับ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ให้ทีมเยือนเช่นกันนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่สามลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ให้ฝั่งต่ำปัจจุบันนะครับศูนย์เต็มเวลาก็ยังอยู่ที่สามลูกเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูราคาพูราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดแปดสาม พูเสมอเต็มเวลาจ่าย สามจุดเจ็ดห้า พูทีมเยือนชนะจ่าย สามจุดแปดศูนย์ ปัจจุบันนะครับราคาพูได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับคือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับลดลง หนึ่งจุดสองเก้า พูเสมอเต็มเวลาปรับเพิ่มขึ้นจ่ายถึง ห้าจุดศูนย์ศูนย์ พูทีมเยือนชนะ ก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับจาก สามจุดแปดศูนย์ ไปเป็นจ่าย สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับก็ จากเรทราคาโพนี้ก็คือปิดโอกาสทีมเยือนนะครับที่จะสามารถบุกมาเอาชนะเจ้าบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากเรทราคาพูนี้ผมจะให้ทัศนะว่า ราคาพูของหน้าบอลต่อจ่าย หนึ่งจุดสองเก้า ของบอลที่ต่อลูกครึ่งนะครับก็เป็นการการันตีว่าหน้าบอลต่อจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับอีกทั้งพูเสมอเต็มเวลายังจ่ายถึง ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับก็ยังสนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อ สนับสนุนให้มีสกอร์นะครับ ดังนั้นวันนี้เราไปลุ้นประตูของเจ้าบ้านกันนะครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรก ลินฟิลด์ เอฟ ซี ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์ไปที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้น แล้วนอกจากนี้ทาง สี่สิบห้า นาทียังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด ห้า คู่ต่อวันเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจแอดไลน์ไปที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้สมาชิก วี ไอ พี ทุกคน โชคดีครับขอบคุณครับ